แล้วปรับใจนิดนึงค่ะไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้อากาศมันอึมครึมนะคะประกอบไปด้วยกับฝุ่นที่บางจังหวะเราต้องยอมรับว่า PM 2.5 มันขึ้นไปอยู่ในจุดที่สีส้มบ้างอะไรบ้างมันอาจจะทำให้มีความขมุกขมัวนิดหน่อยแต่เมื่อกี้ถ้าเห็นพระอาทิตย์อ้อมยังเห็นเลยแบบ เอ๊ะดวงแบบว่าดวงเขากลมๆหรือนั่นคือดวงจันทร์วะที่มันสะท้อนเหรอเพราะมันไม่ได้ใหญ่มากแล้วมันดูทรงเตี้ยอ๋อแต่เขาอาจจะกำลังลับฟ้าก็ได้ใกล้ๆเพราะว่าตอนนี้เราเข้าสู่หน้าหนาวพระอาทิตย์ก็จะตกเร็วขึ้นราวๆ 5 โมงกว่าๆก็จะลับตาไปเหมือนกันนะคะคุณผู้ฟังใครที่ไปเที่ยวในต่างจังหวัดนะคะบางจังหวัดบางคนก็ขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นเป็นแสงแรกของแต่ละวันบางคนก็ไปดูพระอาทิตย์ตกในอีกมุมหนึ่งเพื่อดูของความลับตาแล้วอ้อมก็เชื่อว่าธรรมชาติเยียวยาเราได้เสมอ เรายังคงต้องอยู่พึ่งพาและพึ่งพิงกับธรรมชาติค่ะอะไรที่ เบียดเบียนกันได้น้อยลงก็พึงทำอ้อมเชื่ออย่างนั้นไม่ได้แปลว่าเราไม่มีสิทธิ์ซื้ออะไรนะคุณผู้ฟังเราไม่ได้อยู่ถ้ำเรายังมีสิทธิ์ซื้อเพียงแต่ว่าตอนนี้อาจจะต้องค่อยๆดูกันว่าเฮ้ยซื้ออย่างนี้ใช้อันนั้นระวังอะไรรอบคอบกันอีกสักนิดหนึ่งเพราะว่าภาวะของโลกที่มันเปลี่ยน มันก็มีความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหลายๆอย่างที่เราเคยรับมือได้บางครั้งมันก็กลับมาเหมือนที่เขาบอกว่าบางทีไปค้นพบเชื้อโรคอะไรที่มันแบบว่าเอ้ยเป็นสมัยโบราณที่มันอยู่ของมันมาแล้วมันแบบ เป็นเหมือนเป็นฟอสซิลหรืออะไรมันอย่างเงี้ยปรากฏไปเจอขึ้นมาอ้าวแล้วยังไงอะเราไปทำอะไรได้หรือวันก่อนที่เขาบอกว่าลิงที่อเมริกาหลุดจากห้องทดลองอ๋อลิงตัวนั้นไม่มีพิษไอ้ลิง40กว่าตัวไม่มีเชื้อร้ายอะไรแต่มันหลุดออกมามันก็เดาไม่ได้เหมือนกันว่ามันจะยังไงอะเนาะ มันไม่มีอะไรเดาได้เลยกระทั่งวันนี้ประเทศไทยฝั่งกรุงเทพของเรานะคะก็ยังได้ข่าวว่า มีน้องๆโรงเรียนหนึ่งใช่ไหมที่สาธิต มีอาการเหมือนเป็นโรคไอกรน มันอาจจะทำให้หลายคนเคยได้ยินชื่อไอกรนแล้วก็ลืมไปแล้วว่าเฮ้ยไอกรนเป็นยังไงนะคะมันก็เป็นอาการที่เขาบอกแบ่งเป็น3ระยะ ที่มันมักจะเกิดในเด็กนะคะมีน้ำมูกไอมีอาการเหลื่อมแหลกก็เหมือนหวัดธรรมดาไข้ตามตาแดงน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยแต่พอระยะที่2เขาบอกมันจะไอเป็นชุดแล้วเข้าสู่สัปดาห์ที่3มันจะไม่มีเสมหะแต่ไอกรนมันจะมีอาการไอทีๆติดกันเป็นชุด 5-10 ครั้งตามด้วยการหายใจเข้าอย่างแรงจนเกิดเสียงฟูบอย่างเงี้ยเขาบอกอย่างนั้นนะคะมันอาจจะมีการดูดลมเข้าอย่างแรงนะคะช่วงไออาจจะทำให้มีหน้าตาที่แบบแดงน้ำมูกน้ำตาไหลอะไรเงี้ยในขณะเดียวกันพอสำหรับสักพักหนึ่งมันก็จะมีระยะฟื้นตัวแต่ถามว่ามีโรคแทรกซ้อนไหม อาจจะมีในบางรายเพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดขึ้นกับเด็กอะไรที่มันเกิดขึ้นกับเด็กๆมันเป็นสิ่งที่ เรียกอะไรสุขภาพของเด็กๆเขายังอ่อนแอหรือว่ายังไม่แข็งแรงเท่าผู้ใหญ่ก็อาจจะทำให้มันแพร่เชื้อได้ง่ายและกับการเด็กก็อาจจะทำให้แบบเอ้ยถ้าที่บ้านมีผู้สูงอายุมันจะติดไหมอันนี้มันก็คือโรคภัยไข้เจ็บอะค่ะก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อไปนะคะอันนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พึงรู้กับอีกข่าวหนึ่งของช่อง3 plus นะครับ3 plus New อ้อมอ่านข่าวนี้อ้อมไม่รู้จะต้องวางใจไว้ตรงประโยคไหนก่อนอ่านฟังคุณผู้ฟังฟังนะ เขาพาดหัว หายใจก่อน โจรหนุ่มโอดอันได้ยินปะโจรหนุ่มโอด ขโมยข้าวเปลือกมาขาย ถูกกดราคาต้องหาเงินซื้อยาบ้าเสพ ต้องรู้สึกกับประโยคไหนก่อน โจรหนุ่มโอดมันดูน่าสงสารนะสงสารเพราะอะไรอ๋อไปขโมยข้าวมาขโมยข้าวเปลือกมา ข้าวเปลือกที่ขโมยมาก็ถูกกดราคาแสดงว่าข้าวเปลือกตลาดไม่ดี ทำไงดีวะจะต้องเอาเงินไปซื้อยาบ้าอีก ต้องให้ความสำคัญกับประโยคไหนวะเนี่ยนะคะก็อ่ะมันเป็นข่าวที่เศร้านะคะคุณผู้ฟังแต่มันอ่านแล้วมันดูบันเทิงไงไม่รู้แต่อ่ะมันเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังตัวเราเองเยอะๆค่ะเราไม่รู้หรอกเราจะเจอของหายใครขโมยอะไรเมื่อไหร่ยาเสพติดมันก็ใกล้ตัวต้องระมัดระวังกันสักนิดนึงเพราะฉะนั้นอันนั้นเป็นเรื่องที่เราพึงรู้และเรายังคงย้ำเตือนกันทุกเวลา 5 โมงเย็นกว่าๆแบบนี้ค่ะกับการบอกคุณผู้ฟังว่า เงินออมกับออมสินด้วยเงินฝากระยะสั้นดอกเบี้ยแรงติดสปีดส่งท้ายสิ้นปีกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ99 วันเท่านั้นจ้ะรับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.50% ต่อปีเทียบเท่ากับเงินฝากประจำอยู่ที่ 1.76% ต่อปีเพียงเปิดบัญชีขั้นต่ำอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะคุณฝากเพิ่มครั้งละ 1,000 บาทสามารถฝากได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลโดยบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มๆไปเลยไม่เสียภาษีนะคะ ฝากเลยที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 พฤศจิกายนนี้เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.gsb.or.th หรือ GSB Contact Center 1115 เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม และช่วยป้องกันฟันผุด้วยพลังคูณ 2 ต้องฟลูโอคาลิว
บอกคุณผู้ฟังไปนิดนึงนะคะคืนนี้ค่ะพุททอล์กพุทโธเติ้ลหอมและอันภูค่ะคุณผู้ฟัง 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มเวลาเดิมกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มช่วยป้องกันฟันผุด้วยพลังคูณ2ต้องฟูโอคาริลค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ในเวลาที่จะต้องลากันไว้ตรงนี้นะคะคุณผู้ฟังเราก็จะลากันช่วงเวลา 5 โมงกว่าๆแบบนี้แหละค่ะเกือบๆจะ 6 โมงแต่สังเกตนะคะเวลาที่เราลากัน ฤดูเปลี่ยนสีท้องฟ้ามันก็เปลี่ยนเพราะฉะนั้นควรจะต้องบอกว่าคุณผู้ฟังเดินทางกลับบ้านด้วยความระมัดระวังนะคะปกติเราก็จะคุ้นเคยกับเวลาช่วง 5 โมงกว่าๆที่ยังมีแดดเรายังมองเห็นแล้วแบบมองไปซ้ายขวาเรายังเห็นอะไรชัดถูกไหมขับรถก็ยังมองเห็นอะไรอยู่แบบค่อนข้างชัดเจนแต่ 5 โมงกว่าของช่วงหน้าฤดูแบบนี้มันอาจจะทำให้เห็นไม่ชัดและประกอบกับด้วยของการที่ มันมีฝุ่นเข้ามามันอาจจะทำให้หลายๆอย่างดูไม่เคลียร์ไปสักนิดนึงนะคะก็เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเดินถนนไม่ว่าคุณจะขับรถใดๆก็แล้วแต่ ทำไปด้วยความระมัดระวังอ้อมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกคนไม่มีใครอยากให้อุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดบางทีเราตั้งใจเต็มที่แล้วเราระวังแล้วแต่บางคนอาจจะไม่ระวังหรือระวังเต็มที่แล้วแต่เราห้ามไม่ได้เพราะฉะนั้น ก็ขอให้ทุกคนถึงบ้านอย่างปลอดภัยได้กลับไปทานอาหาร ที่ตัวเองได้เป็นคนที่เลือกและมีรสชาติที่ถูกใจ รวมแล้วก็อิ่มรวมไปถึงได้นอนได้พักผ่อนให้เต็มที่พรุ่งนี้จะได้ตื่นมาทำงานและซ้อมหยุดกันอีกทีวันศุกร์ค่ะคุณผู้ฟังเนี่ยพอเราปรับ mindset เป็นว่าพรุ่งนี้เราทำงานวันสุดท้ายแล้วเดี๋ยววันศุกร์ซ้อมวันหยุดโอ้ยงานเราก็เหลือวันเดียวเองคุณผู้ฟังวันศุกร์ก็ซ้อมซ้อมซ้อมห่างๆและเสาร์อาทิตย์ก็หยุดจริง happy แค่นี้นะพรุ่งนี้เจอกัน 7 โมงสวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
ในค่ำคืนที่ไม่มีดาวบนฟ้า เป็นค่ำคืนที่แสนจะธรรมดาบรรยากาศรอบตัวไม่ค่อยช่วยฉัน เลยอยากจะดึงมือเธอมากุมเอาไว้ บอกว่ารักเธอมากมายแค่ไหนแต่ว่าฉันก็ไม่เคยได้พูดไป เพราะปกติฉันพูดไม่ เก่งเธอก็คงจะรับและรู้เรื่องนี้ดีกว่าใคร